ตอนที่สามร้อยหกสิบสามหมู่บ้านบนภูเขาอันห่างไกล ที่ถูเฉิง ที่นี่เป็นอำเภอยากจนทางตะวันตกสุดของมณฑลจีนตอนกลางอำเภอเล็กๆแห่งนี้มีประชากรเพียง เจ็ดถึงแปดพัน คนสองข้างทางของถนนเป็นบังกะโลอิฐเตี้ยๆซึ่งถือได้ว่ารองรับส่วนหน้าของอำเภอหันหน้าไปทางถนนด้านหลังถนนเป็นบ้านเก่าทรุดโทรมบ้านทั้งหมดสร้างด้วยไม้ แม้แต่ถนนสายหลักในเมืองก็ยังเป็นถนนลูกรังที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อดินแดงและเศษซากกิ่งไม้แทบไม่มีคนเดินถนนเลยบนถนนและดูไม่มีชีวิตชีวาเท่าในอำเภอชิงซาน หยางเจี๋ยกำลังนั่งอยู่บนรถสองแถวจากในตัวถูเฉิงไปยังหมู่บ้านเสวียลั่วเมื่อเธอเห็นฉากนี้จากหน้าต่างรถเธอก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหัวรู้สึกว่าการเป็นเพื่อนที่ดีไม่คุ้มค่าเลยเธอไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงกล้ามาที่แบบนี้ได้ หลังจากเห็นฉากที่วุ่นวายนานกว่าสามชั่วโมงรถสองแถวก็มาถึงหมู่บ้านเสวียลั่ว หยางเจี๋ยลงจากรถพร้อมกระเป๋าใบใหญ่บนหลังเมื่อมองไปตรงด้านหน้าของเธอบ้านไม้หลายสิบหลังที่กระจัดกระจายดูทรุดโทรมถนนที่ปูด้วยหินบลูสโตนระหว่างบ้านทั้งสองฝั่งกว้างเพียงห้าฟุตเท่านั้น ที่นี่ดูไม่เหมือนเมืองทั่วไปแต่เกือบจะเหมือนกับหมู่บ้านร้างมากกว่า ถ้าหยางเจี๋ยไม่เห็นป้ายไม้ที่มีคำว่าหมู่บ้านเสวียลั่วเขียนไว้หยางเจี๋ยคงคิดว่าคนขับรถสองแถวมาส่งเธอผิดที่แน่นอน เมื่อเดินไปที่บ้านไม้หลังแรก เธอเห็นป้ายสหกรณ์จำหน่ายเครื่องบริโภคอุปโภคแขวนอยู่ที่ประตูมันถูกเขียนด้วยแปรงตัวอักษรดูจางมากจนแทบมองไม่เห็นข้อความแล้ว เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วและมีแสงสลัวๆในร้านหยางเจี๋ยเดินเข้ามาดูอย่างรวดเร็วร้านเล็กๆไม่เหมือนกับสหกรณ์จำหน่ายเครื่องบริโภคอุปโภคเลยมันน่าจะเป็นร้านขายของชำมากกว่า สาวน้อยต้องการซื้ออะไร ผู้พูดเป็นชายชราอายุเกือบหกสิบปีเสียงของเขาค่อนข้างแหบแห้งดูไร้เรี่ยวแรง สวัสดีผู้เฒ่าฉันไม่ได้จะซื้ออะไรฉันขอถามทางไปที่หมู่บ้านซานฮวาได้ไหมหยางเจี๋ยกล่าว อ้อหมู่บ้านซานฮวานั่นไม่ใกล้เลยชายชราเดินอาดๆออกจากเคาน์เตอร์เขาเดินนำหยางเจี๋ยออกไปและชี้ไปที่ถนนที่ปูด้วยอิฐข้ามถนนนี้ไปและเมื่อคุณไปถึงอีกด้านแล้วให้เดินต่อไปทางทิศใต้แล้วเลี้ยวไปตามถนนอิฐอีกประมาณสามลี้ก็จะถึงอ่างเก็บน้ำตรงนั้นมีทางแยกเดินไปทางตะวันตกอย่าเดินไปทางตะวันออกนะถนนไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทางขึ้นเนินข้ามเนินสองลูกแล้วจะเห็นต้นนอตั๊กแตนใหญ่ตรงนั้นจะมีทางแยกให้ไปทางทิศตะวันตกอย่าใช้เส้นทางผิดให้เลี้ยวโค้งใหญ่ตรงปากหุบเขามีแม่น้ำอยู่ด้านนั้นเดินข้ามสะพานไม้ไป เนินเขาตรงหน้าคุณคือหมู่บ้านซานฮาซึ่งเต็มไปด้วยดอกไม้ป่าบนภูเขาในฤดูกาลนี้จำง่ายมาก เมื่อได้ยินเช่นนั้นหยางเจี๋ยรู้สึกปวดหัวมากเธอกลัวจะจำมันไม่ได้จึงขอยืมปากกาและกระดาษจากชายชราและจดทุกสิ่งที่ชายชราพูดแล้วเธอถึงได้รู้สึกโล่งใจ เมื่อเห็นเธอเช่นนี้ชายชราก็พูดว่าสาวน้อยคุณมาทำอะไรที่หมู่บ้านซานฮวา หยางเจี๋ยพูดว่าฉันจะไปเยี่ยมเพื่อนร่วมชั้นเธอเป็นครูอยู่ที่นั่น ดวงตาที่ขุ่นมัวของชายชราเป็นประกายเขาพูดว่าสาวน้อยคุณเป็นเพื่อนร่วมชั้นของครูหลี่สินะเป็นแขกที่พบได้ยากมากนั่งลงสักพักแล้วฉันจะเอาน้ำให้คุณดื่มหนึ่งแก้ว ทันใดนั้นชายชราก็เริ่มกระตือรือร้นและหยางเจี๋ยก็ตกตะลึงเล็กน้อยผู้เฒ่าคุณรู้จักเพื่อนร่วมชั้นของฉันหรือคะ ชายชราพูดด้วยรอยยิ้มครูหลี่เธอเป็นคนดีมากเธอมักจะมาที่นี่ทุกเดือนเป็นเวลา ห้าถึงหก ปีแล้วเพื่อซื้อของกลับไปที่โรงเรียน เฮิร์ตหมู่บ้านซานฮวาอยู่ห่างไกลและยากจนเกินไปครูหนุ่มสามคนที่มาที่นี่ในอดีตไม่สามารถทนอยู่ได้สักคนครูที่อยู่นานที่สุดทำงานเพียงสามเดือนและลาออกไปก่อนปิดภาคเรียนครูหลี่คือคนเดียวที่มาสอนและอยู่ที่นั่น ห้าถึงหก ปีแล้ว หยางเจียยิ้มอย่างขมขื่นหลังจากได้ยินสิ่งนี้ขอบคุณผู้เฒ่าที่ช่วยบอกทางให้ฉันฉันจะไปหาเธอก่อน สาวน้อยเดินช้าๆเมื่อเจอชาวบ้านบนท้องถนนแค่เอ่ยถึงครูหลี่พวกเขาก็จะบอกเส้นทางทันที ชายชราส่งหยางเจียออกไปเขามองส่งเธอด้วยรอยยิ้มจนกระทั่งแผ่นหลังของหยางเจียหายไปชายชราจึงเดินเข้าร้าน หลายปีที่ผ่านมาในที่สุดเพื่อนของครูหลี่ก็มาเยี่ยมเยียนเธอและเธอก็คงมีความสุขมาก หยางเจียเดินตามเส้นทางที่ชายชราบอกและรีบเดินแข่งกับแสงตะวันที่กำลังตกดินพื้นที่ขนาดใหญ่ถูกปกคลุมไปด้วยภูเขาที่แห้งแล้งและในบางครั้งเธอก็เดินผ่านบ้านร้างบ้างประปราย